โอ้โห แดดน่าจะละลายอยู่แล้ว วันนี้มาที่เอาพายครับ มางานของ Leborn เขามีคนเขาชวนมานะครับ เต้ฟูนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวมีพี่โจโจยี่บอย แล้วก็พี่เจอ พี่เจอผู้บริหารแกรมมี่ วันนี้กวนเราสี่คน พอลงทะเบียนอะไรเรียบร้อย ทาง Leborn เขาให้ของมาด้วยนะ นี่เป็นแว่น Leborn แว่น Leborn ขอบคุณด้วยนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ มีร่ม มีหมวก มีอะไรให้ เดี๋ยวผมแจกในเพจแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อในสนามครับ สวัสดีพี่เจอครับ
สวัสดีครับ
ผมไม่ได้สนใจแคดดี้จองอีกแล้วเหรอฮะ
ครับสวัสดีครับแคดดี้แคดดี้ประจำฮะแคดดี้
คุณจองแคดดี้อีกแล้วนะครับ น่า
โอ้โหวันนี้มาใจแข็ง
แต่คนนั้นซ้อมน่ากลัวมาก
คนนั้นจะออกรอบเยอะไปซ้อมอีก
เนี่ยฮุกฮุกหมดเลย
สวัสดีครับพี่โจ
ฮุกไม่หายเลย
คุณบอกคนดูก่อนผมบอกว่าวันนี้คืองาน Leborn พูดถูกปะ
ใช่ครับ วันนี้เป็นงาน Leborn กับ LMV ครับเป็นงาน
ละบอลเกมอ่ะ
golf charity ของโปรแหวน
วันนี้วันอะไรฮะเนี่ย
วันนี้วันวันศุกร์ฮะโดดงานมาฮะ
ไม่คือช่วงสิ้นปีเนี่ยเขาเคลียร์งานหมดแล้ว เป็นช่วงที่เป็นช่วงพักผ่อนของเขาแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขามาตีได้
คือมันก็ ทะลุเป้าแล้วนะไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บที่ไหนอะ
ยอดอะไรครับพี่
โอ้โห
เป้าเป้าไปเหี้ยส่งอย่างนี้ดิ
แม่จ๋าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
แม่จ๋าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออ้อยจ้า
แม่อ้อยถือให้ผมนะ
จ้า
แม่อ้อยรู้ไหมเวลาถือให้ผมเนี่ย
ค่ะ
ลำบากมากเลยรู้เปล่า
ทำไมคะ
ผมมาข้องงานแค่อย่างเดียวแค่ดูลูกที่เหลือผมจัดการเอง
โอเค
โอเคไหมแม่อ้อยดิวนะ
ดี
ดีแค่ดูลูกอย่างเดียวนะหน้าที่มีแค่นั้น
ดีดี ดีดีดี
เดี๋ยวหยิบเหล็กเองด้วยเช็ดเหล็กเองด้วย
โอ้โห
โอเคไหมแม่แล้วสุดท้ายแม่ติ๊บให้ผมด้วยนะ
ค่ะ
โอเค ดิวอย่างนี้เยี่ยมน่ารัก
เยี่ยม
เอาจริงๆนี่ถือว่าผู้บริหารเข้าใจถึงมากเหมือนกันนะแม่ ผมอะถืออีกแบรนด์หนึ่งเขาบอกให้มาได้ อ่ะมาก็มา ไม่มีปัญหามาร่วมงานกันได้ครับเชิญได้นะครับติดต่อได้เลยครับไม่แพงครับไม่แพงที่คิดครับ แม่ เขาเปิดหวอให้ตีแล้วแม่ยังขับไม่ถึงหลุมเลยเนี่ยแม่สวมวิญญาณโดมินิกทอเรโต้เร็วไปแม่เหยียบสุดสุดไม้สุดเหยียบให้สุดแม่ สุดไปเลย วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแม่อัดเข้าไปอัดเข้าไปแม่อัดเข้าไปอัดเข้าไปแม่อัดเข้าไป
เคลียร์กันอีก โดนดิเหี้ยเสือกเผลอต่อไง ต่อไปสี่ด้านละสี่
ยิ้มมุมปากเลยนะยิ้มมุมปากเลยนะ
แล้วพี่เจอ พี่เจอเขาบอกว่าโจ้เจอได้อาร์ต
โจ เอาสิ เป็นไงฮะ production กล้องสองมุมนี่ อ้าวตามตามลงไป
โอ้โห
สวยงามอ่ะ
อย่าซ้ายนะ
โอ้โหข้ามอีก
การแข่งวันนี้เขามีทั้งทีมแล้วก็ส่วนตัวนะครับเป็นแบบระบบ สามสิบหก System เดี๋ยวรอดูว่า เราจะได้ไปอยู่ในไฟล์ไหนวันนี้หลุมแรกเราเริ่มที่หลุมเจ็ดพาห้าเนาะมาดูเต้ฟูกัน ช็อตสามของเต้ฟูแม่งโดนเข้าเม็ดเต็มเต็มข้ามไปแล้วครับตกทรายที่หน้ากรีนนะหมาโอ้โหน่าจะได้จริงๆนะฮะ แม่งพากเป็นบอลเลยบ้า โอ้โห โอ้โหเลยพี่โจ้อีก เฮ้ย โอ้ย
เยี่ยม โอ้ โอ้ เอ้ยอยู่ในทราย
อาการเดียวผมเลยพี่โจ้รวบเมื่อก่อน
นะกูไม่รวบธรรมดากูมีกูมีทุกทิศทาง
หักคอ
ซ้ายก็ได้ขวาก็ดี มีเลี้ยวซ้ายเพื่ออยากเลี้ยวขวา
วันนี้เราคู่กันแน่ฟู
ใช่ครับเต้อาร์ตครับ
แต่อาร์ตแล้วตอนนี้ไม่น่าเชื่อครับ ตามอยู่หกครับสาสามหลุมไหมนะฮะ แล้วก็อาการผม ไม่ได้ฟิตนะครับเจอแดดนี้อะไรไม่ไหวแต่เจอกลางคืนนะปึ้งปัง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 เนี่ย happy มากนะแม่เนาะ นะแม่เนาะ
ตีเลยแม่ตีขึ้น
แม่พูดสิเดี๋ยวตีให้ตายเลย
เดี๋ยวตีให้ตายเลย
เดี๋ยวตีให้ตายเลยสิ เร็ว
ตีคนถ่ายเนี่ย
ไว้ เอาลืมจะถ่ายพี่อาร์ตโทษที
เชี่ย
ถ้าเราเจอมดเจอแมลงได้ฮะมัน
เอ่อ free drop ได้ครับแต่มดต้องเกินเจ็ดตัวนะเปอร์บอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เจอเมียหรือเปล่า
<laughs> เจอเมียทำไงเจอเมียทำไง
อุ้ยแม่งไม่นี่
<laughs> เก่งเก่งเก่ง
มีคนก็บอกผมมา
ครับ
ว่าคุณไปตี golf ไนท์เนี่ยถึงขั้นตีไม่จบได้ข่าวว่าแคดดี้อ้วกก่อนสามหลุม เอาเอาซูมหน้าหน่อยซูมหน้าหน่อย ฮะ
ใครเขากินเหล้ากันเวลาตี golf ไม่มีหรอกพี่เจ๋อ
อ๋อโอเคโอเค สวยว่ะไอ้เชี่ยสวยสัตว์
ไม่ทันเลยนิ้วกูยังพันอยู่กันเล่นอยู่เลย
มันจริงตรงแบบ
ใช่
มันไม่มีรอยแกว่งเลยอะ
กูใช้อะไรรู้ป่ะ
ใช่อะไรฮะ
กูซ้อมที่บ้านกับไอ้ไอ้ไอ้ไม้บรรทัดพัดอะ
เจ็ดโดอย่างนั้นเลยฮะ
มึงรู้จักป่ะ
มันไม่หล่นจากไม้บรรทัดเลยไหมฮะ
ใช่
เมื่อกี้ตอบหล่นทุกลูกฮาเลยครับพี่โจ
ไม่ไม่ได้ถ่ายกูนี่
เลย เลยเลย
คิดถึงเมีย
เมียคนไหน
ไม่เชีย
อันนี้แจกตอนไหน
แตกตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแจกเลยพี่
ตอนแจกโอเค
ถ้าคือเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นเองใช่ไหมฮะ
เอาเหี้ยถ่าย
แล้วฉันเลือกอะไรไอ้เพลงต้องขึ้นแล้วนะแล้วฉันเลือกอะไรเมื่อกี้มึงตัดมึงสโลว์แล้วก็ดนตรีแล้วฉันเลือกอะไร
นี่
ได้ไหม
เยี่ยม
โอ้โห
กิ๊กซ้าย
โอ้โห
อันนี้หลุมมายี่สิบใช่ไหมฮะ
อันนี้หลุม
on fire
นี่นี่โปรอะไร
โปรออมโปรออม
โปรออม
นี่โปรอาร์ต
ถ้าตีใกล้กับโปรจะได้รางวัล
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรฮะ
เป็นน้องๆสองคนนั้น
โอ้โห
เอาดีๆนะจะได้ตั้งใจฮะเอาดีๆนะ
เฮ้ย
อื้อหือ
ผมว่ามันเงียบไปครับมันต้องมันต้องคุยกันหน่อยต้อง relax หน่อยเงียบไปมันไม่ดีหรอกครับอ่ะ
วังเวง
ใช่ใช่ใช่อ๋อนี่คือเราไม่เอา mark เราเล่นเป็น
เล่นเงิน
ไม่เขามีเขามีกิจกรรมแจกของ
มา
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีถ้า hole in one ก็ได้รับหนึ่งแสน
โอ้
ฮะได้ผิดทาน
นี่ไงนี่ไง
ไปรับเงินแล้วกูกลับเลย
เออถ้าได้ hole in one กู
โปรแหวนไปแข่งอีกเมื่อไหร่ครับ
แหวนเหรอคะก็น่าจะช่วงกุมภาค่ะ
แล้วโปรออมล่ะครับ
ขอเป็นปลายมกราค่ะ
โอเคสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทั้งคู่เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แปดกับเจ็ด
สูงโปรออมครับ
สามคนตอนนี้ที่หนึ่ง
เราแข่งว่าใครใกล้กว่าโปรได้ของใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
อยากอยากดูโปรแชง
ดูว่าแท่งเลยเหรอ
โอ้โหแล้วสู้กับแหวน
เชียร์พี่แหวนมาทั้งชีวิตยกเว้นช็อตเนี้ย
เออถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา
แต่คนนี้จะได้ใช่ไหมคะสวิงลมไม่ต้องด้วย
โอ้ยแบงค์ร้อยมัน
เอาแล้วเอาแล้วเล็กอะไรกันอ่ะ
เล็กอะไรอ่ะ
เจ็ดเจ็ดด้วย
นี่นี่ดอเข้าดอเข้าดอเข้าจึ๊กลงไป
กล้องก็มีโปก็ยืนดูครบรถเลยเนี่ย
มันถ่ายทอดสดอยู่ฮะตอนนี้
เฮ้ย
อุ้ยโก้
โอ้ยอย่าไปสิ
ซ้ายปลอดภัยโอเค
ใกล้ป้ายดูได้ไหม
คุยได้คุยได้ครับ
มันก่อน
เฮ้ยโอ้ย
กล้องอาจจะไม่เห็นนะฮะว่าลูกนี้สตาร์ทยังไง
ออนค่ะ
สตาร์ทขึ้นไปตรงนี้
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีใครชนะเนาะ
มีแหวนชนะไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แหวนพูดว่าเดี๋ยวตีให้ตายเลยนะ
เดี๋ยวตีให้ตายเลย
น้องออมพูดหน่อย
เดี๋ยวตีให้ตายเลย
ทำไมน่ารักจังเนาะเราพูด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 รถพิตตี้เหรอฮะ
ครับผมพิตตี้ครับ ขับมาสิบกวนด่าผมทุกกวนเลยทำไมผมสวยขนาดนี้
พี่เชนจัดปีละครั้งใช่ไหมฮะ
ครับพี่
โอ้ทั้งสองท่านเลยใช่ไหมฮะ
ครับพี่ อ๋อปีครับผมจัดใหม่เงินหมดครับ เหลือให้บริษัทเติบโตนิดนึงนะพี่
โปรเชนขายของนะครับ ตอนนี้ Leborn มีอะไรให้ทุกคนได้ซื้อบ้างฮะ
อ๋อ ตอนนี้นะครับ Leborn มีทั้ง สาม category แล้วครับ category แฟชั่น category training aid แล้วก็ equipment ครับ แต่ equipment เนี่ยจะเป็น equipment เน้นโกงๆนิดนึงคือผิดกฎทุกอย่าง เราทำมาเพื่อความตี golf สนุกของนัก golf ครับ
อ๋อ
หัวไม้ก็หน้าเด้งเกินกฎ
ครับ
wedge ก็หยุดเกินกฎคือแข่งไม่ได้สักอัน
เราไม่ได้เป็นโปรกันอยู่แล้วดิใช่ไหม
อ่าแน่นอน
เออก็เอาไว้โกงเพื่อนได้
คือบางบางทีโปรก็มาซื้อไปโกงเพื่อนเหมือนกันนะ
อยาก
โอ้โห
อยากได้เนี่ยอยากได้ไอตัวกิ๊บกิ๊บล็อกมือกูจะใส่แม่งทุกไม้เลย ไม่ต้องชงต้องเชฟดิเฮ้ยไม้หนึ่งแล้วไม้
เฮ้ย โอ้โห เทพเชน เทพ
เชน
เทพเทพ
เชนเชน
เชนเชน
ขายของหน่อยฮะ ขายของหน่อยฮะ
ครับตอนนี้ Leborn ก็จะมีที่ออกมาใหม่ก็จะเป็นตัวแว่นตาตัวนี้นะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้มันพิเศษนิดนึงคือเลนส์ตัวนี้มันจะช่วยกล้องแสงแดด แต่ว่าทำให้แสงสีเขียวชัดขึ้นก็คือเวลาเราจะดูลายเนี่ยครับมันจะชัดขึ้น มันจะทำให้พัตต์ลงง่ายขึ้นอ่ะ
มาแล้วไงเห็นไหมดูแค่เล็กๆ
จุดเดียวเองเหรอ แค่คลิปเองเหรอ จบแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยไปแฟร์เวย์นู้นแล้วว่ะโทษที
ก็จับแบบแรก
เออเล็งไปนั้นกาดรอเข้าไป
แถวนี้มีอะไรเกิดขึ้นฮะ
ไม่พอเฮียหงายเว้ย
ไงเยอะไปใช่ป่ะ
หงายหงายหงายมันก็อย่างนี้ไงหงายหงายพอมันหงายปุ๊บมันงอเลย
โอ้ย สวยฟู ข้ามแน่นอน ยังไงก็ข้าม
พี่อาร์ตครับเลย
อยู่รถใครไม่รู้ฝากวางไว้
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย ช่วยเขาหน่อยช่วยพอดี
อ่าโอเค
ไม่เลยแล้วไม่เลยแล้ว
โกงยันทีออฟเลยเหรอ
ดูนักกีฬานักกีฬา TaylorMade นะครับตอนนี้ส่งให้พี่เข้มดู
โอ้โหโอ้โหกดดันชิบหาย
โอเค โอเค ไม่เป็นไร ลงแล้วลงแล้วลงแล้วอยู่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 เหลือนิดเดียวพี่
โอเค
นิดเดียว on เหรอ
ไม่ตังค์อ่ะเหลือนิดเดียวนะ เจองูเหรอ ถ้าเหมือนเจองูเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเดินไปดู
ให้ถึงแฟร์เวย์นะ ต้นไม้ฝั่งซ้ายแม่งโคตรฝั่งนี้เยอะ
เยี่ยมมาก โอ้โห นี่นี่เมื่อกี้ เซฟว่ะ
เซฟ อยู่ในตู้เซฟ สกอร์ตอนนี้เป็นไง
ทีมเรา down อยู่สี่ point ครับ
สี่เหรอ
หลังจากโดนไปถึงสิบ point แล้วก็เราเทอร์โบ
เทอร์โบเหรอ
พี่อาร์ตลากพาลงชวนปลดไปหก
โอเค
ปลดไปหกเหลือสี่
เราจะไม่สัมภาษณ์ทีมนู้นครับ เราจะเอาแค่ทีมเราพอ
แต่ว่าสังเกตอย่างนะ วันนี้ชายล้วนน่ะแม่งไม่ค่อยหยิบกล้องเลยพี่อาร์ตเนี่ย
เราจะพาไปดูช็อตอาเพศครับ
ครับผม ได้มาไกลมาก พาห้าหลุมเท่าไหร่นะหลุมสิบเจ็ดตอนนี้มาเข้าเนี่ยบางนาเฮียซูมหน่อยไปไหนครับ
เอาให้ออกเลยขอให้มันข้ามน้
โอ้โหแล้วกล้องโคตรสวยเดี๋ยวคุ้งน้ำแบบ ข้ามโอเค โอเค เป็นไงฮะ
สถานไปถึงเอว โอ้ช็อตนี้พี่โจสวยมากครับ สวยเฮียวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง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  สวยครับ ช็อตสามห้าห้าครับเราเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหลา เราจะให้แม่ถ่ายให้นะฮะแม่ฮะเชิญฮะ เราจะดูกันว่าเฟรมนี้จะรอดหรือไม่รอด
ออนค่ะ
พัตต์เบอร์ดี้ครับพัตต์เบอร์ดี้แม่บอกว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะแม่ถือหน่อย ลื่นปื๊ดเหรอแม่
ค่ะ
บอกให้พัดไปทางนี้
แม่บอกลื่นปื๊ด สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงครับบอกคุณผู้ชมหน่อยฮะ
ปลดแอกแล้ว
ปลดแล้วเหรอเหลือกี่หลุม
ทีมตอนนี้เหลืออีกสามหลุม
เอาโหเดือดครับเดือดวันนี้เดือดครับ
แต่ผมยังนำเต้อยู่นะครับ
อุ้ย
เออนำผมอยู่สาม
อุ้ย
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก่อน
ผมกับพี่เจ๋อน่าจะเสมอป่ะฮะ
square ครับ
เอา
แต่ว่าสามหลุมนี้โจอี้บอยจะเบอร์ดี้สามหลุมติด
โอ้โหเอาแล้วครับ
มีโอกาส
มีโอกาสมากครับ one on
เฝ้าคอยรอฟันฟันฟันเพลงนี้กี่ปีแล้วครับพี่โจ
พี่โจบอกกูไม่เล่น
โอ้
กว่า
โอ้โห
เกินเฮีย ก็ตอนนั้นเราอายุสิบเก้าอ่ะ
ยี่สิบห้าปี
เออยี่สิบห้ายี่สิบหก
เจ็ดแค่ ฟันกันมายี่สิบห้าปีนะครับพวกเรา
ฟันอะไรครับ
ฟัน happy ครับฟัน happy ครับครับ
วันนี้สภาพสนามดีมากเลยนะ กรีนแบบ พี จี เอ ทัวร์
เดี๋ยวก็มาตีเพเปอร์บีท โอ้โห เสียงสนั่น
โอ้โหคดีลุ้นกันตาย
มันเฟด
จะเต็มเม็ดแล้วนะครับพี่เข้า
ถ้ามันตรงนะ
อ่าใช่
พุ่งไปตรงบ่อทรายท่านหน่อย
ผู้บริหารชอบกล้องฮะ โอ้โห เชียตรงปี๊ดเลย
นี่เด้งหลักร้อยออกขวา
กิจกรรมของเรานะคะหลุมนี้หลุมหกค่ะ
ทำอะไรครับ
ก็คือ Beat the Pro ค่ะอันนี้โปรอันค่ะโปรพราวนะคะอันนี้โปรวิ่งค่ะ ง่ายๆพี่ตีให้ใกล้กว่าโปร
อ๋อ
ก็จะได้
ก็ปราบโปรแหวนไปแล้วไม่กลัวอะไร
ใช่
ก็จะได้ม้าของ Leborn
ก่อนที่คุณจะได้แชมป์คุณมารายการผมผมเป็นคนปลุกปั้นคุณนะครับโปรพาวใช่ไหมครับโปรพาวที่เล่นเล่นอยู่ในตัวไหนครับโปร
อยู่ L เพิ่งได้ tour card L
เป็นไงฮะ แอล พี จี เอ แล้วครับได้เดี๋ยวไม่ดีอย่าลืมผมชื่ออาร์ตนะครับครับฝากความด้วยความตัวด้วยนะครับคุณพาว คุณจำได้ใช่ไหมฮะ ผมเคยมีผู้ผู้มีพระคุณนะครับคุณต้องกตัญญูกับผมนะครับโอเคนะครับคุณห้ามลืมผมนะครับ
อ่ะแชงเลย
โอ้โห ลากนั่งสะเทือนถึงตีนกูเลยเมื่อกี้นะ
สวิงเร็วมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยกดชัตเตอร์ไม่ทัน
จริงป่ะ
สวย
มาก สวยมาก สวยมากกิ๊กบอลลงมาเลย
โอ้โห on นะกิ๊กไม่กิ๊กไม่ไปอ่ะกิ๊กไม่ไป
ใกล้ธงมันอ่ะ
มันมีลูกนึงอยู่ใกล้ธงของใครอ่ะ
ของน้องพาว
อุ้ยสวยดอเข้าดอเข้า
กิ๊กขวา
เออไม่ออก โหตรงนั้นอ่ะบอกเลยบันเทิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งจี้ธง เฮ้ยทราย
ต้องข้ามนะ
อย่าลงไปลึกๆ อย่าลงไปลึก
ตีเล่นดีได้ไหม
ๆสุดท้ายครับ พี่เจออยู่ตรงนี้ครับวัดกันคนละหมัดธงอยู่นี่ครับพาสามลูกผมอยู่นู้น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 อันนี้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 นี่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 เฮ้ยโอเค อ่ะฟูครับเจอฟูพัดเบอร์ดี้ ลากไกลมาลากไกลมาไม่ถึงแล้วครับ ไหลกลับไหม
มาไว้
พัดมาแล้วครับ เบอร์ดี้หรือเปล่าหยุดหรือเปล่าหยุดหรือเปล่าไปไป ไป โอเค โอ้โหโปร
ไหลกลับมา กลับมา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 
ไปไหมล่ะ
ไป เยี่ยมมาก partner
มาก่อนมาก่อนเลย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  เลยเลย mark ไว้ mark ไว้
เกี่ยวถึงแล้ว putter พี่ยาวไหมอ่ะ
โอ้โหทางสายกันใหญ่
ไม่ว่าปัดมาทางนี้ด้วย
นี่ลูกนี้ไม่ลงนี่หายนะครับทั้งส่วนตัวและทีมบอกเลย โอ้ เขาโยนความกดดันมาให้เราแล้วครับ อุ้ย ทีมเราจะชิบหายแล้วกูต้องลงนะเนี่ย
โอ้โห พัตสำคัญของพี่อาร์ตนะครับ
ถูกเหยียดหยามกันเหลือเกิน
นี่ นี่ ใส่ซาวตบมือ
บวกพี่เจอหนึ่งครับ
ทีมก็บวกส่วนตัวก็บวกเนี่ย
แต่โดนมึงไงครับ
เฮ้ยน่าจะบวกผมด้วยนะ
น่าจะบวกดิผมยังบวกเต้เลย
ขอบคุณครับ
บวกเต้นะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เจอครับเฮียขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โจ้
ขอบคุณครับพระฟูขอบคุณครับครับฟูขอบคุณเอาพาด้วยนะครับสนามสวยมากอยากมาตีทั้งปีเลย